ครับสวัสดีครับผม
อ๋อกลับมาแล้วนะคะ เห็นไปลาพักร้อนไปญี่ปุ่น
ครับ ครับผม
ค่ะ ก็ดัชนีก็ยังบวกอยู่นะคะ พี่กรภัทรมีมุมมองยังไงคะ
จริงๆก็อัปเดตจากที่เรามองกันไปรอบก่อนนะครับ ที่เรามองว่าดัชนีน่าจะพักตัวที่
ค่ะ
หนึ่งสามห้าศูนย์ แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ทำจุดสูงสุดใหม่ละ
ค่ะ
นะครับ ของปีนี้ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นมานะครับเมื่อเช้าก็ไป
อืม
test ที่แนวต้าน หนึ่งสี่สามสอง ซึ่งเป็นแนวต้านระหว่างวันของเรานะครับ
ค่ะ
ก่อนนี้เป็นภาพของการย่อลงมาระยะสั้น ตัวภาพตลาดเหมือนเดิมนะครับจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยผมคิดว่าตลาดยังอยู่ในเทรนด์ของการฟื้นตัวต่อเนื่องอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
แรงขับเคลื่อนหลักเป็นตัวหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับ ที่เราเน้นย้ำตลอดว่าตอนที่ย่อลงมาเนี่ยนะครับ
อืม
ว่าควรต้องสะสมนะครับ ปตท ปสผ พี จี ซี จะเป็นตัวนำตลาดขึ้นนะครับ ธีม Inflation Hedge จึงเป็นธีมหลักที่ตลาดให้น้ำหนักเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นเป้าหมายตัว Fund Flow ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็จริงๆเห็นภาพของตัวหุ้นที่เป็น top pick
อืม
ไตรมาสสองของเรานะครับ ส่วนใหญ่จะ outperform นะครับ ปตท ปสผ ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
อืม
ตัว ไอ วี แอล นะครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่ม Big Cap ที่เราเลือกนะครับ
อืม
แล้วก็พวก Mid Small Cap ก็เริ่มขยับตัวขึ้นมาตามกันนะครับ
อืม
คือตอนนี้ผมอัปเดตแล้วกันนะครับ ว่าปตทสผเนี่ยมองไงต่อนะครับ
ได้ค่ะ
ก็จ่อจะเบรกเส้น สองร้อย วันอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เราก็ต้องหลุดกลับไปที่เดิมครับ แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
โดยมีแนวรับนะครับ อยู่ที่เจ็ดสิบสองจุดห้า
อืม
นะครับ
อืม
ปตท.ก็ขึ้นมาน่าจะใกล้เป้าหมายที่ผมมองไว้ละบริเวณ สามร้อยยี่สิบ นะครับ กับบริเวณ
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบแปด น่าจะเป็นระดับที่ได้เห็นกันนะครับผม
อืม
ก็กำลังแกว่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ส่วนตัว พี จี ซี ขอนะครับตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับ
ค่ะ
ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยอาจจะพักลงมานิดนึงนะครับ ใกล้ๆ สี่แปดศูนย์ นะครับให้ตั้งรับนะครับ
อืม
แล้วก็ดูที่แนวต้านบริเวณไฮเดิมที่ทำไว้นะครับ สี่เก้าสี่
ค่ะ
กับ ห้าร้อย บาทอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ
อืม
ไอ วี แอล ที่เป็น Big Cap ก็
ไอ วีแอล
ดูที่แนวต้านนะครับ บริเวณ ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มูลค่าพื้นฐานให้ไว้ ยี่สิบเก้า นะครับ
ยี่สิบเก้าอืม
ครับผม ก็อันนี้เป็นกลุ่มหลักที่ที่แนะนำนะครับ
ค่ะ
มาดูพวก Mid Small Cap ที่เคยแนะนำนะครับ
อืม
ตัว Plan B เนี่ยนะครับก็กำลังแกว่งบวกขึ้นมานะครับ
ค่ะ
จุดที่เราเคยแนะนำไปก็คือเรื่องของตัว earning นะครับ ที่เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัว Plan B ก็ปิดที่ หกบาทเก้าสิบห้า นะครับวันพรุ่งนี้เองเนี่ยมีโอกาสนะครับ
อืม
ขึ้นมาเทสที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ กับบริเวณ
ค่ะ
เจ็ดจุดสามห้า นะครับ จุดที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการขายเล่นรอบได้นะครับ
อืม
สำหรับคนที่อยากเล่นรอบ แต่ว่าแนวรับนะครับ ก็จะมีอยู่สองแนวด้วยกันก็คือ หกบาทเก้าสิบ นะครับ
ค่ะ
กับแนวรับบริเวณ หกจุดเจ็ดห้า ที่ไม่ควรย่อหลุดครับของการ
อืม
ขึ้นมารอบนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวเก็งกำไรผมแนะนำตัว พี เอส ที ซี นะครับ ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ที่เรา coverage อยู่นะครับ เราให้มูลค่าพื้นฐานที่
อือฮึ
ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยมี
ค่ะ
catalyst เข้ามาก็คือได้ตัวโซล่า
อือฮึ
สากลนะครับ สิบ เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ตัว พี ที ซี ได้จำนวนเมกะวัตต์ในมือเพิ่มเติม แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยแนวโน้ม earning นะครับ
อืม
ก็ต้องบอกว่าเรามองค่อนข้างเชิงบวกนะครับว่า
ค่ะ
พี ที ซี เนี่ยมีฐานกำไรที่เป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแรงหนุนหลักๆก็คือตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับ
อือฮึ
จะสามารถ ซี โอ ดี นะครับ ไฟได้ในปีนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโดยรวมก็จะทำให้ตัวฐานกำไรในปี
ค่ะ
สองพันสิบหก เนี่ยเติบโตขึ้นมา
อืม
สี่ร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
จากปี สองพันสิบห้า ที่ยังไม่มีรายได้รับรู้จากตัวโรงไฟฟ้าอะไรมากนักนะครับ
ค่ะ
ในแง่ revenue เองปีนี้ก็น่าจะขึ้นมาที่บริเวณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท จากปีก่อนที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ตัว พี ที ซี ในปีนี้น่าจะเป็นภาพของการ outperform ขึ้นมาจริงจุดในการซื้อที่ผมคิดว่าไม่ได้เสียเปรียบเชิงต้นทุนเลยนะครับ
อืม
ราคาหุ้นอยู่ในโซนล่างมากสำหรับคนที่มองธุรกิจโรงไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นขนาดไซส์ที่ market cap ไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ สองพันกว่าล้านบาทเศษๆนะครับ
อืม
ก็เป็นลักษณะการทยอยซื้อสะสมได้ ส่วนคนเก็งกำไรเฉยๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เล่นยังไงก็ดูแนวต้านนะครับที่ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า นะครับ เป็นระดับแนวต้าน จุดในการหมุนออกราคาหุ้นไม่ควรย่อหลุดนะครับ
อืม
ศูนย์จุดสี่หก นะครับผม
ศูนย์จุดสี่หก
ครับผม
ค่ะได้ค่ะก็ครบถ้วนสำหรับตัวหุ้นนะคะและสำหรับตัว ทีเฟกล่ะคะ
ทีเฟกก็จริงๆก็เบรกแนวต้านที่เรามองไว้นะครับ เก้าศูนย์เจ็ด เป้าแรกมาแล้วนะครับ จริงๆวันนี้ขึ้นไปไฮใกล้ๆ เก้าหนึ่งสี่ แต่เป้าที่เรามองคือ เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ โดยรวมก็จะมีโอกาสที่ขึ้นตัวไปที่
ค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ด ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าผ่านเก้าหนึ่งเจ็ด
อืม
ได้เนี่ยจะมีเป้าหมายที่บริเวณ เก้าร้อยสามสิบ
อืม
การถือ position long ต่อจากนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังคงถือได้นะครับ เพียงแต่ว่าตัวหน้า
ค่ะ
long เองที่ได้กำไรมาเนี่ยนะครับ เราไม่ควรปล่อยให้หลุดนะครับ บริเวณแปดเก้าห้า นะครับกับแนวรับหนึ่งก็คือ
อืม
แปดเก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าหลุดแปดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยต้องล็อกหน้า long ทั้งหมดแล้วนะครับ แปดเก้าห้า
อืม
เป็นจุดที่แจ้งเตือนนะครับ ว่าควรจะต้องปรับลด position หน้า long ลงมาบ้างนะครับ ขายหมายถึงว่าปิดทำกำไรออกไปบ้างนะครับจากการที่
ค่ะ ค่ะ
long มารอบนี้นะครับผม
อืมค่ะแล้วสำหรับคนที่ลงทุนในทองคำล่ะคะ
ครับ ตัวทองคำนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ตามที่เรามองไว้มาที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้ว ก็น่าจะมีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ ถือ long ต่อนะครับ ไม่หลุด หนึ่งสองสี่ศูนย์ เราถือ long ต่อครับ
ค่ะอ๋อได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ